เปิดภาพเอสกันตพงศ์ในงานก่อนวูบหมดสติ เรียกได้ว่าทำเอาเพื่อนพี่น้องคนบันเทิง รวมถึงแฟนๆส่งกำลังใจให้อย่างหนักเลยล่ะค่ะ หลังมีการเปิดเผยออกมาว่า พระเอกและผู้ประกาศข่าวมาดเข้มอย่างเอสกันตพงศ์บำรุงรัก เกิดวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์และยังไม่รู้สึกตัว ส่วนอาการก็ยังคงน่าเป็นห่วง เพราะแพทย์ยังไม่สามารถระบุสาเหตุได้ว่าเป็นอะไร และต้องยกเลิกงานที่รับไว้ทั้งหมด ซึ่งต้องบอกเลยว่าการเจ็บป่วยครั้งนี้ของเอสไม่มีสัญญาณเตือนเลย เพราะก่อนที่เจ้าตัวจะวูบหมดสติไปนั้น ยังทำงานตามปกติ เพราะทาง Instagram CS7HD ก็ได้มาเผยคลิปบรรยากาศตอนที่เอสไปออกงานอีเวนท์ที่เวที Big Debate หน้าลานพาร์คพารากอน กรุงเทพมหานคร ซึ่งในงานก็ยังทำงานได้อย่างคล่องแคล่ว ไม่มีอาการผิดปกติอะไรแสดงออกมาให้เห็นเลย ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้สนั่นเลยว่า รอฟังอาการคุณเอสนะคะ ขอให้คุณเอสอาการดีขึ้นโดยเร็วไวนะครับ ขอให้คุณเอสหายไวๆนะ ขอให้พระคุ้มครอง คุณพ่อพูดได้มากๆเลยค่ะ ขอให้คุณเอสปลอดภัยหายเร็วๆนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง กลับมาแข็งแรงปกติเร็วๆ ยังไงก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้หนุ่มเอสด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของคุณหมอแล้ว เชื่อว่าคุณหมอจะต้องช่วยให้เอสได้กลับมาเจอกับทุกคนอีกครั้ง และสร้างความสุขและความประทับใจให้กับแฟนๆแน่นอน ส่วนแฟนๆคนไหนที่อยากเข้าไปส่งกำลังใจ ก็สามารถเข้าไปที่ Instagram เอสกันตพงศ์ของเจ้าตัวกันได้เลย